คณะกรรมการแต่ละแถวตรวจสอบได้เลยค่ะ
ตรวจสอบเรียบร้อยครับ ผู้ช่วยตรวจสอบตรวจเช็คจำนวน นะครับ หลังจากที่กรรมการกินนิสบอกเมื่อสักครู่นั้นก็นับถอยหลังเมื่อสักครู่ ดูแถวเราด้วยนะครับ อีกสักครู่ ผมจะบอกให้น้องๆ เตรียมการชูช้างอยู่บนหัวพร้อมๆกันนะสักครู่นะเตรียมนะเตรียมนะครับ
อยากอย่างนี้ค่ะคุณพิชิตคะอยากให้น้องๆนั่งให้ตรงกันนิดหนึ่งได้ไหมคะ น้องๆลองปรับแถวนิดนึงค่ะ นั่งให้ตรงกันค่ะน้องๆค่ะเรามีจุดมาร์กไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
การจับช้าง ชูต้องจับช้างสองมือ ในเดียวกันเพราะว่าช้างหนักไหมจะชูมือจะไม่ได้ แต่ช้างเชือกหนึ่งเนี่ยหนักพอสมควรนะ
ใช่ค่ะ เราต้องใช้สองมือของเราอุ้มน้องช้างแล้วชูขึ้นนะคะเดี๋ยวจะให้สัญญาณตอนนี้ให้น้องๆได้จัดแถวให้ตรงนิดนึงค่ะเราอยากได้ภาพสวยๆเป็นภาพประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ค่ะ
มาแล้วครับ
สวยมากๆเลย
เราจะร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะครับทั้งโลกถ่ายภาพพร้อมกันทั้งประเทศ
น้องพร้อมหรือยังคะ เอาละค่ะ ให้สัญญาณ อุ้มน้องช้างอย่าเพิ่งยกนะคะอุ้มน้องช้างไว้ค่ะ
อุ้ มมาก่อนครับ
อุ้มน้องช้างมาที่อกเลย
อุ้มน้องช้าง
สองมือค่ะ
เตรียม
ระวังน้องช้างจะชำรุดด้วยนะคะ อุ้มน้องช้างแล้วนับ สามเมื่อไหร่น้องๆชูขึ้นเลยนะคะนับหนึ่ง นับสองนับสามค่ะ
ดูหนึ่งช้างดูครับโอ้โห
สวยงามมากๆขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ชูไว้ก่อนครับชูไว้ก่อน
ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะน้องๆชูไว้ค่ะขอเวลาน้องๆ30 วินาทีในการชู ช้างแห่งความภาคภูมิใจของเราชาวสุรินทร์ค่ะ
เราทำได้
เราทำได้ ยอดเยี่ยมมากๆเลย
เสียงครับเสียง
ขอเสียงทุกๆคนพร้อมๆกันเราทำได้ เราทำได้ เราทำได้ สุดยอดมากๆค่ะ ขอบคุณน้องๆทุกๆคนค่ะ
ตะโกนคำว่าช้างพร้อมกัน1 2 3 เราจะนั่งและรอประกาศผล การตัดสินอย่างเป็นทางการสักครู่ครับ
ในระหว่างนี้น้องๆอย่าเพิ่งออกจากสนามนะคะ เราจะรอเวลาในการประกาศผล ว่าสิ่งที่เราร่วมแรงร่วมใจทำกันในวันนี้ จะสำเร็จลุล่วง สามารถบันทึกไว้ใน Guinness World Record หรือไม่ อีกสักครู่เดียวเท่านั้นนะคะ ตอนนี้คณะกรรมการจะไปประชุมนะคะ เพื่อที่ดูตามกฎกติกามารยาทว่าเราทำได้ถูกต้องตรงกับที่ตั้งไว้หรือไม่ค่ะ
แต่ตอนนี้ขอเชิญน้องจากโรงเรียนวานิชคุณ5 ขวบ นะครับนำช้างและก็เดินมาที่ ฝ่ายอเมริกาตรงนี้นะครับ
ค่ะ น้องๆวานิชนุกูล5 ขวบนะคะ มาที่อัฒจันทร์ด้านหน้าตรงนี้ พร้อมด้วย
อายุมากที่สุด
อายุมากที่สุด 77 ปีด้วยค่ะนำช้างมาตรงนี้เลย
ครับ
รวมถึงน้องๆที่เป็นเด็กพิเศษ มาเลยค่ะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ
ด้านหน้าเลยให้ด้านหน้า